เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls วันนี้อยู่กับกาชาพันปี อันใหม่นะครับ เบียคุยะ รูเคีย แล้วก็เรนจินะฮะ มาวันที่ สามสิบ เดือน เก้า ถึงวันที่ สิบห้า เดือน สิบ เลยนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ step เลย การันตี step ที่ ยี่สิบห้า และ และ ห้าสิบ ครับ ก็คือได้ตั๋วไปเลือกอย่างแน่นอนครับ กรณีที่เราเกลือเกินไปนะ หนึ่งในนี้มี EX หนึ่งตัวด้วยครับ เดี๋ยว ที่ผมจะพูดเดี๋ยวเอาไว้พูดทีหลังนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูในตู้แล้วก็ rate ก่อน มาดูที่ rate ครับ rate อ่าปกติครับทุก step ที่ห้าครับ แล้วก็ rate อ่า หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะค่อนข้างเยอะนะครับ step ที่ยี่สิบห้าได้ตัวใหม่แน่นอนครับ เอาตัวไปเลือกเลย แล้วก็ step ที่ห้าสิบเช่นกัน ยี่สิบห้าตกประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตรครับ ห้าสิบตกประมาณอ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่ง นะฮะ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวร่วมตู้ครับ ตัวร่วมตู้ถือว่าดีมีดีแล้วก็มีไม่ดีนะครับ ตัวเริ่มตู้เริ่มแรก ตัวแรกนะฮะ ซาซากิเบะเขียว ตัวนี้เป็นตัว drop น้ำหอมเล็ก แล้วก็ drop หยาดน้ำครับ แล้วก็มี drop หยาดน้ำบวกสิบด้วยครับ drop หยาดน้ำแบบกระจุยกระจายครับสำหรับลุงซาซากิเบะเขียวตัวนี้ ป้าฟ้าตัวนี้เป็นตัวแรงจัดครับ ติด meta ฟ้าครับ เป็นตัวสังเวียนครับคล่องแคล่วว่องไวครับ ไปได้ทุกด่านครับ ดันกิวสบายใจเลยครับสำหรับป้าฟ้า ต่อไปเป็นปู่ไฟส้มครับ ตัวนี้ในวัยหนุ่มนะครับ ตัวนี้บางคนอาจจะงงนะไข่วะเนี่ย แต่อันนี้เป็นปู่วัยหนุ่มนะฮะ ลำดับต้นๆของ พี วี พี เช่นกันครับ แต่ปัจจุบันก็จะสู้ตัวใหม่ใหม่ๆจะจัดไม่ค่อยได้แล้วนะ เพราะว่าตัวใหม่ๆมันจะมี ability อ่าอมตะชั่วคราว ก่อนตายนะฮะ ซึ่งปู่ตัวนี้ไม่มี แต่ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ เพราะว่าปู่ตัวนี้มันมี ability ก็คือ ฟันปุ๊บติดสถานะปั๊บนะครับ อย่าให้ปู่ได้ฟันนะ อย่าให้ปู่ได้ฟันเข้านะ ติดสถานะทันทีฮะ แล้วก็เล่นข้างนอกได้ด้วย เพราะว่าปู่แกแรงนะฮะ อ่าอิชิดะเขียวครับ ตัวนี้มี drop สามครับ อ่าน้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่หยัดน้ำครับ แล้วก็แรงพอตัวครับ ไม่ได้แรงมากแต่ว่าแรงพอตัวครับ ไปได้แบบ drop drop แบบดีครับ drop ได้ทุกด่านเลย เหมาะกับอีเวนต์ตอนเนี้ย อีเวนต์ร่วมต่อสู้ตัวเนี้ย เพราะว่าอีเวนต์ร่วมต่อสู้ตัวนี้มันเป็นอีเวนต์แบบ drop สามนะ อ่ายูฮาบักม่วงครับ ตัวนี้ พี วี พี ดีครับ แรงจัดเหมือนกันครับ แต่ก็จะแท้แพ้ทางปู่แหละ แต่ก็ อ่าพอๆกับปู่เลย เก่งพอๆกับปู่ แต่ว่ามันจะแพ้ทางปู่ส้มตัวนี้นะฮะ อ่าต่อไปเป็นอิจิโกะส้มสิบปีพ่อลูกหนึ่งครับ ตัวนี้บล็อกกระหลบหลีกของยมทูตครับ แล้วก็พอเล่นได้อยู่ครับ เก่งอยู่ครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแรงนะ มีฮิตไม่ตายด้วย แล้วก็ตัวที่เหลือครับ น้องแบมอ่าฮัตวาน แล้วก็นิมยะครับ ตัวนี้น่าจะเล่นได้บางบางโอกาสนะครับ หอคอยใช้ได้อยู่ครับ อ่าเป็นดาวแดงแล้ว แต่ก็ยังพอมีฝีมืออยู่ คือคือไม่ได้อ่อนแบบดาวแดงตัวอื่นนะฮะ ตัวนี้ยังพอเก่งอยู่ ได้สามตัวนี้ก็เสียใจด้วยแล้วกัน แถวบนถือว่าโอเคนะฮะ พอได้นะฮะ มาดูที่สามตัวหน้าตู้ครับ เบียโคยะสีม่วงครับ อ่า อิโนะเออไม่ใช่ ลูเคียสีส้มครับ แล้วก็เรนจิสีแดง มันเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลย เรนจิ อาบาริ เรนจิ ตัวนี้เป็นตัว ตีใกล้ฮะ ยมทูตสังหารมนุษย์พัดครับ มนุษย์บวกครับ ตีมนุษย์แรงขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาย เอ ที เค แปดร้อยสามสิบสี่ ครับ ท่าสองเป็นท่าลดพลัง ไม้ตายไม่มีสถานะอะไรรวมถึงสถานะด้วยไม่มีสถานะอะไรครับ ตีดิบๆเลย มีสองลิงก์นะฮะสำหรับตัวนี้ อ่าลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก ยี่สิบ ครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของ passive ครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ขอบเขตปกติ บวก ยี่สิบ ครับ แล้วก็ทะลุกาดสีแดงครับ สามารถเล่นในดันผู้กันได้ แล้วก็เล่นข้างนอกได้เช่นกันครับ นอกจาก พี วี พี แล้วเล่นข้างนอกได้ Ability ครับ ฮิตปกติบวกสองครับ Super Armor ครับ เฉพาะต่อสู้ศัตรูฟื้นฟูไม่ได้ครับ เฉพาะต่อสู้ไร้เทียมทานชั่วขณะหนึ่งตอนเริ่มครับ ทะลวงบาเรียศัตรูครับ เฉพาะต่อสู้ทะลวงสถานะไร้เทียมทานครับ เฉพาะต่อสู้บล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายเมื่อปราบศัตรูได้ครับ เฉพาะต่อสู้ ability เฉพาะต่อสู้เยอะจัดฮะ เลือดเหลือครึ่งหลอดฮะ ถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เลือดเหลือครึ่งหลอดแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาคู่กันครับ สอง ability นี้ อ่า ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ เฉพาะต่อสู้นะฮะ สิบวิแรกนะ สิบวิแรกฮิตปกติบวกไปอีกหนึ่งนะฮะ แล้วก็อมตะ ชั่วคราวก่อนตายนะฮะ ตอนเฉียดตายนั่นแหละ แบบอิโนเอะ แบบมินินัสแล้วก็แบบน้องหมาส้มนะฮะ ability สุดท้ายครับ เหมือนน้องหมาส้มครับ ตัวนี้ อ่า บล็อก บล็อก debuff และ boost ของตัวละครสีแดงและสีเขียว ตัวที่จะโดนเก็บไปในนี้ก็มีแชทแดงและอิโนอุเอะเขียวครับ โดนเรนจิแดงตัวนี้ตบแน่นอน ตัวนี้ถูกทำมาเพื่อตบอิโนอุเอะนะ แต่ ability เขาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เนี่ย ผมมองว่า มันก็พอแรงอยู่ แต่ก็แบบ ถ้าเกิดมันการต่อสู้มันยืดเยื้อ มันจะมีความความแรงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะฮะ ซึ่งน้องหมาแรงอยู่ สามร้อยหกสิบ นะฮะ ต่างกันหนึ่งฮิตเลยนะ อืม เจองานนี้เจอน้องหมาอาจจะแพ้ทางครับ เจอมินินัสอาจจะอาจจะแพ้ทางนะ มินินัสแพ้ทางไหมว่าไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวต้องลองไปเทียบกันดู แต่ว่าไอชนะทางอิโนเอะกับ กับแชทแดงครับ ถ้าเจอกันหนึ่งหนึ่งเท่ากันนะ แต่ถ้าแต่ถ้าทางนั้นมาห้าทับห้าเราหนึ่งทับห้านี่เราแพ้นะฮะ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นอ่าหนึ่งทับห้าเท่ากัน อันนี้คือไอเรนจิชนะนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดู คลิปกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
バトル限定
เนื่องจากมันเป็นตัวพี
敵ダメ
วี พี นะครับเขาก็โชว์พี
バトル限定
วี พี ให้ดูก่อนเลยนะฮะ
敵撃破時致死ダメージ生成
จัดมาตี
敵バリア反応によって
อ่านิ่มๆกับอินุเอะนะ
敵の防御能力を無効化にできるため、
ก็ต้องชนะแหละเพราะว่ามัน
バトルで最も活躍するキャラクターとなっております。
มันชนะทางอะเนาะ
さらにアビリティバトル限定力属性または技属性の
แล้วก็แชทแดงนะฮะมีสองตัวนะที่เขาจับโชว์ให้ดู อิโนเอะแล้วก็แชทแดงแต่ผมก็ลองหาข้อมูลดูแล้ว
強化技、
มันก็ชนะทางอยู่สองตัวจริงๆ
力属性と
แชทแดงกับอิโนเอะนะ
技属性の敵の強化技や
แล้วที่เป็นสีแดงกับอิโนเอะ
衰弱技の発動を阻止することができ、
ชนะทางชนะทางจะเป็นสีเขียวนะฮะ
そのため強化技や衰弱技の効果に合った相手の敵戦法を
แต่ว่าไอ้ที่มันมี boost กับ debuff อ่ะ ก็มีแค่อิโนเอะกับแชทแดงนะฮะที่เป็นสีแดงกับสีเขียวแล้วลง
封じることが可能です。その上でことが
พี วี พี นะแต่ตัวอื่นที่ไม่ลง
通
พี วี พีมีหลายตัวอยู่
赤攻撃となっております。
นะฮะ ในการตีปกติของเขานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
続いては強攻撃です。強攻撃いちは自身の周りを含めた全方攻撃となります。
skill หนึ่งเหมือนกลมๆด้านหน้าครับ ท่าสองเป็นท่าลดพลังครับ
次に強攻撃にです。
ปึ๊บเอา
強攻撃には
damage ระหว่างพุ่งครับ damage ตอนพุ่งเสร็จเหมือนระเบิดด้านหน้าด้วยครับ
前進しながらの攻撃となります。こちらは垂弱技となります。
นะฮะเหมือนระเบิดด้านหน้านิดนึงด้วยนะ ก็น่าจะไม่กว้างมาก
そして強攻撃さんです。
ถ้าสามกว้างครับแต่
強攻撃さんは自身を中心とした
ทั่ว map หรือเปล่าวะ
広範囲攻撃となります。
น่าจะไม่ถึงขนาดทั่ว map นะ แต่พลังมันแรงทั่ว map ปะ
最後に必殺技、総王ザビマル、
โอเค ดูทางด้านของไม้ตายครับ
ザガ鉄砲です。
ก็เหมือนกับในเนื้อเรื่องนั่นแหละฮะ เรนจิบังไค โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรนจิก็การใช้งานทั่วไปนะ ก็คือ พี วี พี หรือว่าโหมดต่อสู้นี่แหละนะฮะ แล้วก็สามารถนำเล่น ด่านผู้กันได้ หรือว่าเล่นข้างนอกได้เช่นกัน เพราะว่าเขาแรงอยู่ แล้วก็มีทางด้านของทะลุกาศสีแดงด้วยครับ ตัวต่อไปเป็นลูเคียส้มนะฮะ ตัวนี้ ยมทูตสังหารหน่วยศูนย์ plus นะฮะ ทุกตัวเหมือนจะมี plus หมดเลยมั้ง ใช่นะ หน่วยศูนย์ plus ตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ครับ ท่าสองเป็นท่าเสริมพลัง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังครับ ทางด้านของ skill แล้วก็ท่าต่างๆครับ มีแข่งและลูกกิน สาย เอส พี เก้าร้อยสิบเจ็ด เลย ทางด้านของไม้ตายก็เป็นแข่งและลูกกินเช่นกัน ลิงก์ลด cool time แรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เมื่อเลือดเต็มลด cool time หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เลี้ยงเลือดเต็มไว้ แล้ว skill จะรีเร็วขึ้นนิดนึง ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายแรง ห้าสิบ ครับ ปกติ อ่า ติด ติดสถานะบวกไปอีก ห้า วินาทีครับ ยมทูตติดสถานะ เฮ้ย ยมทูตเหรอ โอ้ ยมทูตติดสถานะได้ง่ายขึ้น ยมทูตหน่วยศูนย์ อ๋อ อย่างนี้มันแสดงว่าเหมา เพราะว่าหน่วยศูนย์มันก็เป็นยมทูตครับ เมื่อยมทูตติดสถานะง่าย หน่วยศูนย์ก็ติดสถานะเหมือนกัน เพราะว่าหน่วยหน่วยศูนย์มันก็เป็นยมทูตเหมือนกัน มันเป็นสอง สอง สองไอ้เนี่ยยมทูตอะ หน่วยศูนย์น่ะ ยืดเวลาถ้าเสริมพลังเพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังจะเอาห่างกันทำไมไม่ไม่เอาติดติดกัน อ่า ถ้าเสริมพลังนะฮะแรงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพิ่มประสิทธิภาพจะแรงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านนี้ทีมได้ด้วยนะ แล้วก็ทะลุกาดสีแดงอ่า ability ที่ตัวใหม่ๆขาดไม่ได้นะครับ เล่นในด้านผู้กันได้ครับ แล้วก็ไปได้หลายด้านครับ แชร์การกันสถานะครับอืม ability ที่เพื่อนร่วมทีมชอบครับ ไม่เอาไปแบกก็ไปยืนข้างก็ได้ครับสำหรับ ability นี้ แต่ลูเคียน่าจะแบกนะ เพราะว่าแรงพอตัวเลย ติดสถานะบวกแปดสิบครับ อืมอืม คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิลห้าสิบครับ ถ้าโจมตีสีแดง สิบ แบบกิลสามสิบครับ อ่า ฮิตบวกสองลงดันกิวกลายเป็นฮิตสามครับ ถ้าเราลงดันกิวนะ สามร้อยแปดสิบ สาม อ่า แปดสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ อืม แล้วมาบวก มาบวกผู้สังหารอีกห้าสิบ บวกกิวอีกสามสิบ โอ้โห โคตรแรงนะเนี่ย บวกท่าเสริมพลังอีก ห้าสิบ นะฮะ อ้าว กูลืมละ สามร้อยแปด สี่ร้อยสาม สี่ร้อยแปด บวกพลัสอีก ห้าร้อย บวกคุณสมบัติผู้สังหารอีก โอ้โห ถึงจะไม่ลงดันกิว ลูเคียตัวนี้ก็เทพครับ แต่ถ้าลงดันกิวก็โคตรเทพเข้าไปใหญ่เลย ติด meta เอาไปเลย meta สำหรับลูเคียนะฮะ ดูดีจัด สามตัวนี้สมควรได้ว่ะทุกคนผมมองว่านะ ขอให้ทุกคนเปิดให้ได้แล้วกัน อ่าน ability แล้วเจ๋งจริง โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านของ skill กันเลย
敵はよん段攻撃
อันนี้เป็นการตีปกตินะครับเป็นน้ำแข็ง
となっております。
อ่า ลักษณะตีใกล้ครับ ไม่ได้ตีไกล น้ำแข็งสวยอยู่เหมือนกันนะ
では、強攻撃です。
ปึ๊บอืม ถ้าหนึ่งพุ่งไปปาดครับ
前進しながらの攻撃となります。
ปึ๊บ ถ้าหนึ่งใกล้ๆครับ พุ่งไม่ไกลเท่าไหร่
次に、
ลักษณะกลมๆแบบวงรีเลย
強攻撃
ถ้าสองกลมด้านหน้าครับ กว้างอยู่พอสมควรครับ
します。
กว้างพอๆกับท่าสามหลายๆตัว
こちらは技となります。
ของคนอื่นเลย
そして、強攻撃さんです。強攻撃
โอ้ถ้าสามเหมือนจะทั่วแมปนะแต่ก็
周りを全攻撃となります。
ตาม รูปพลังเหมือนจะกลมอยู่ด้านหน้า แต่ว่าความเสียหายเหมือนจะทั่วแมปครับ
最後に必殺技、
ถ้าสองเป็น
挽回ハッ
ท่าเสริมพลังนะฮะ
です。
ไม้ตาย ไม้ตายก็คือใช้บังไคนั่นแหละ เสียดายอ่ะ อยากให้มีแบบใช้บังไคได้นะ แต่จะมีตัวละครตัวหนึ่งใช้บังไคได้นะสำหรับลูเคีย โอเคก็จบไปสำหรับลูเคียนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเป็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้ำก่อน ลูเคียนี่ก็ใช้ในดันกิลนะฮะ แบกทีมซับทีมได้เพราะว่ามีแชร์กันกันสถานะด้วยครับ แจ๋วจัดเลย แชร์กันกันสถานะให้ตัวยืนข้างนะ มีทะลุกาศสีแดงด้วย อ่า โคตรเอา มีหน่วยศูนย์พัดอีกต่างหาก แรงกระจุยกระจายมาก โอเค ต่อไปเป็นเบียร์คุยะม่วงครับ ตัวหน้าตู้ ตัวนี้เป็นตัวตีไกลนะฮะมีอ่อนแรงและช็อตนะฮะยมทูตหัวหน้าหน่วย สังหารมนุษย์ plus นะฮะสาย เอส พี เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับเนื้อเรื่องมันสังหารควินซี่ไม่ใช่เหรอทำไมมาสังหารมนุษย์วะ เอ่อไม้ตาย ทางด้านของไม้ตายมีอ่อนแรงและช็อตนะฮะ มีปุ่ม EX ครับ EX คูณดาวหกสิบวิครับแล้วก็ บวกเกราะ ห้าฮะแล้วก็เป็น skill นะฮะไม่ได้เพิ่มความแรงใดๆแต่เป็น skill ที่มีเกราะบวกห้าแล้วก็คูณดาวหกสิบวินะฮะ ก็ถือว่าดีนะแต่เดี๋ยวมาดูทางด้านของ E E ปุ่ม EX กันที่หลังนะครับ ลิงก์ลดคุณทำแรงสิบสี่ครับ Passive ลบฉุกเฉินบวกสองครับขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็ม skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงเลือดเต็มไว้นะ Ability ความเสียหายแรง หกสิบ ฮิตแรงบวกสอง สองร้อยหกสิบ ฮิตเอ่อไม้ตายบวกหนึ่งครับติดสถานะบวกห้าวิครับทีมปาร์ตี้ยมทูตโจมตีใส่ ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น สามสิบ นะครับมนุษย์ติดสถานะได้ง่ายขึ้นลดค่าป้องกัน ยกเลิก super armor ครับ super armor ที่ว่านี้ก็จะมีอยู่ในด่านสุดท้ายของดันแต้มนะฮะแล้วก็ limit break limit breaker quest นะฮะ ลดค่าป้องกันทะลุกาดสีน้ำเงินครับลองดันผู้กันได้แล้วก็เล่นทั่วไปได้ดันดันกิวสวยเลยสำหรับตัวนี้ ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพลังกดดันวิญญาณบท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง โอเคมาขอสรุปความแรงนะ แรงพื้นฐาน สองร้อยหกสิบ ครับ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติด้วยนะ ก็แรงเป็น สองร้อยแปด สามร้อยสี่ สามร้อยเจ็ดอืมแรงประมาณสามร้อยเจ็ดนะฮะ เราเลี้ยงเลือดเต็มด้วยก็จะกลายเป็นสี่ร้อยสิบครับแล้วก็มีฮิตไม่ตายครับ ศัตรูติด ติดสถานะเราจะแรงสี่ร้อยสิบนะครับแต่ถ้าเลือดลดเราจะแรงไม่ถึงนะเราจะเหลือสองร้อยหกนะฮะเพราะฉะนั้นเลี้ยงเลือดเต็มและทำให้ศัตรูติดสถานะครับ เราจะแรงมากครับไม้ตายแรงด้วยครับ แรงแบบมีเงื่อนไขนะตัวนี้แรงลำบากนิดนึง ผมมองว่า มันก็ไม่ยากนะเพราะมันมีปุ่ม EX แล้วศัตรูมันจะติดสถานะง่ายจากปุ่ม EX ของเราฮะ อันเนี้ยดันกิวชอบเลยดันกิวหวานหมูเลยแต่ถ้ามันไม่มีปุ่ม EX ให้สถานะมันติดง่ายผมมองว่ามันจะลำบากนะเพราะจะไปเจอมอนตัวอื่นเนี่ยมันก็จะลำบากเนาะแต่อันนี้ มันมี EX ไงถึงมอนจะไม่ใช่มนุษย์เราก็ ติดสถานะง่ายแน่นอนครับ EX มันการันตีติดสถานะเลยกดปุ๊บตัวละครโดนปั๊บติดสถานะปั๊บแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวไปดูทางด้านของการเล่นของตัวนี้กัน ไป มาดูทางด้านของปุ่มอี
アビリティ
เอ็กซ์ กันก่อนครับ
必殺技エックスアクション
ปุ่มอี เอ็กซ์ก็เป็นเหมือน skill skill หนึ่งนะครับ แล้วก็มีเกาะบวกห้าด้วยครับ ในนี้เขาจะใช้ อี เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ
弱体状態を付与して
ก็เดี๋ยวรอดูกัน
状態異常付与時、一定時間イーエックスアクション
โอเค
広範囲攻撃
ฮึบนะฮะใช้แล้ว
バリア付与は
เหมือน skill skill หนึ่ง แต่ก็แบบไม่ได้ทั่ว map นะ
攻撃を
เหมือน skill ที่ไม่ได้รับ ability ขอบเขตมา
仲間全員バリアをごまい付与することができる
มันกว้างอยู่แต่ว่ามันไม่ได้กว้างแบบทั่ว map ครับ
非常に強力な能力を持っています。
ปึ๊บ เราก็จะมีโล่ให้ด้วยครับ
仲間の耐久面を
บวกห้า ก็โอเคดีอยู่นะ
高めることも
ดีกว่าเป็น skill เฉยๆนะฮะดีดีแล้วที่มีโล่มาให้ฮะ
この辺りはアビリティバトル以外限定。
การโจมตีปกติเป็นการโจมตีไกลครับ
まずは通常攻撃です。
เป็นเซมบงซากุระ
通常攻撃よん段構成の青攻撃となっております。
พืบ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 นะฮะ เบียร์พันปีนี่ออกมาคู่แล้วนะฮะ ครั้งที่แล้วออกมาเป็นสีเขียวนะแรงพอตัวอยู่เหมือนกัน
続いて強攻撃です。
แล้วก็มาตัวนี้อีก
いちは奥行きのある前方攻撃となります。
ปึ๊บ skill หนึ่งเหมือนยิง beam ครับ ยิง beam ซากุระ
強攻撃にです。
skill สองรวบแล้วเกิด damage ครับ
いちは自身の周りを含めた
น่าจะใช่นะ
前方攻撃となります。
ปึ๊บ ถ้าไม่รวบก็เกิด damage
そして
เลยอ่ะ แต่มันต้องลองไปดูกับมอนแข็งๆนะฮะ
強攻撃強攻撃さんは
แต่ลักษณะเหมือนรวบถ้าสามคือทั่ว
全画面の攻撃となって
map ครับ บุ๊บ อ่ะ ต่อไปเป็นไม้ตายครับ
最後に必殺技、千本桜の真髄です。
บังใครเหรอ นี่มันชิคายนี่เขาว่าโคตรขิง โอเค
以上。
ใช้ได้ เอาไปไงกันบ้างครับสำหรับสามตัวนี้ เบียโคยะก็น่าจะดันกิวนะ แต่เขาไม่ได้มี ability ดันกิวมาให้ แต่ว่าดันกิวเก่งแน่นอนครับนะ แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์ต่างๆเข้ามานะ ทางด้านของสามตัวนี้ก็ประโยชน์หลักๆก็ฟาร์มทั่วไปอะแหละ ลูเคียใช้ในดันกิว เบียร์ก็ใช้ในทั่วไปแล้วก็ดันกิวได้นะครับ เรนจิใช้ใน พี วี พี นะฮะ ตัวร่วมตู้ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ มาวันที่สามสิบถึงวันที่สิบห้า เดี๋ยวไปดูตู้แยกหน่อย ขอผ่านตานิดนึง ตู้แยกเบียร์มาวันที่สิบห้าเดือนสิบถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบนะฮะ ตัวร่วมตู้โอเคเลย อ่า ตู้แยกลูเคีย ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบถึงยี่สิบเจ็ดเดือนสิบนะฮะ ตัวร่วมตู้ก็โอเคเหมือนกัน พอได้นะ ตู้แยกเรนจิครับ ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบถึงสองเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ตัวร่วมตู้ก็โอเคเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าดีสำหรับกาชานี้นะ ใครเปิดได้ก็ดีใจด้วย ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ อย่างน้อย ดวงเราก็คงไม่มาตู้นี้ ดวงเราอาจจะมาตู้หน้า แต่ไงก็เก็บเพชรไว้นะครับ เพราะว่าเขาใกล้จะถึงแล้ว เหลือไม่นานเท่าไหร่นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ งานนี้ผมจัดแน่นอนครับ ขึ้นอยู่ว่าผมจะจัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ แต่ก็ไม่พลาดแน่นอนสำหรับตู้นี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ ยังไงเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ